นี่นะครับ ดอกนี้นะครับ สีม่วงนะครับ ดอกเริ่มใหญ่แล้วนะครับ กลีบ5 ถึง 7 กลีบนะครับ1 2 3 4 5 6 7 กลีบนะครับท่านผู้ชม สีม่วงสวยงามมากนะครับ ตอนนี้8 โมงนะครับคือยังไม่บานนะครับ ยังไม่บาน กำลังจะบานนะครับ ส่วนดอกนี้ วันที่ 4 วันที่ 5 แล้วนะครับ ดอกนี้นะครับ ลุงยาผสมเกสรไว้นะครับ ก็สายๆก็อาจจะบานอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าวันนี้วันที่ 4 หรือวันที่ 5 นี่นะครับลุงยา อาจจะไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยว ต้นนู้น อันนี้นะครับ ดอกสีชมพูบานวันที่ 2 นะครับท่านผู้ชม ละอองเกสรยังสดใหม่อยู่เลยนะครับ ส่วนดอกนี้บานวันที่ 5 วันที่ 4 วันที่ 4 นะครับ สีชมพูสดเลยนะครับ ชมพูสดเลยนะครับต้นนี้สวยมากนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาผสมเกสรดอกนี้กันนะครับ ครับท่านผู้ชม เราก็จะเอาดำจัมเปอร์นะครับ ดูดเอาน้ำต้อยของเกสรแม่ขึ้นมานะครับท่านผู้ชม นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็มาเทใส่ถ้วย นะครับ ดูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ น้อยมากนะครับวันนี้ นะครับ แทบไม่ติดเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาภูการจุ่มไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ไป แต้มเอา สี อันนี้คือสีชมพูนะครับ ดอกบานวันที่ 2นะครับ ละอองเกสรเขาก็จะเป็นตัวผู้ในวันที่ 2นะครับ วันแรกละอองเกสรจะยังไม่มีนะครับ แล้วก็แต้มไปนะครับ แล้วก็มาปัดที่น้ำต้อยนะครับ นะครับ ไม่ถนัดนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ไม่ทันผึ้งด้วยนะครับ นี่นะครับ ละอองเกสรจะอยู่ประมาณปลายๆนี่นะครับ เป็นฝุ่นสีเหลืองเกาะอยู่นะครับ ก็คือ เป็นละอองเกสรตัวผู้ในบานวันที่ 2นะครับ บานวันแรกจะยัง ไม่มีละอองเกสรผู้นะครับ อีกรอบนึงนะครับ ยังไม่เหลือง เอาให้เข้มข้นนะครับ เราจะใช้ละอองเกสรได้แค่ดอกเดียวเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม อย่าปัดหลายดอกนะครับ เพราะถ้าปัดหลายดอก เขาจะกลายเป็นบัวผันนะครับท่านผู้ชม ลูกๆจะกลายเป็นบัวผันหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็มาเทใส่นะครับท่านผู้ชม หนึ่งหยดนะครับหนึ่งหยด นะครับ หมดแล้ว ผูกกัน เอาผูกกันคนคนคน นะครับ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับ ประมาณ1ชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงเขาก็จะหุบทันทีนะครับเพราะกระบวนการผสมเกสรของเขาเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ส่วนเรากลีบเกสรที่อยู่ อันนี้พรุ่งนี้เขาก็จะเป็นเกสรตัวผู้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ต้นนี้สีม่วงเปลี่ยนเป็นสีชมพูในวันที่3สวยมากนะครับดอกนี้น่าจะเป็นวันที่5แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับ สวยมากเลยนะท่านผู้ชม มาดูต้นหนึ่งต้นนี้ก็ฟอร์มสวยนะครับต้นนี้ นะครับ กลีบ7ชั้นนะครับต้นนี้ฟอร์มสวย กลีบสวยมากเดี๋ยวไปดูทางโน้นอีกต้นหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ต้นนี้ก็กลีบ7ชั้นนะครับ ทรงสวยๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ดอกบานวันที่3หรือ4วันที่4แล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับ ทรงกลีบสวยๆนะครับอันนี้ดอกน่าจะบานวันนี้นะครับท่านผู้ชมยังเช้าอยู่นะครับ นะครับ ดอกนี้ลุงยาก็ผสมเกสรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับ เดี๋ยวรอเขาเก็บฝักอีกประมาณ28วันนะครับฝักแก่ ส่วนลูกไม้ที่กำลังจะเห็นดอกแล้วเห็นสีก็ยังมีเยอะนะครับท่านผู้ชมนะครับอันนี้ก็ยังไม่เคยเห็นดอกแล้วนะครับต้นนี้ ใบใหญ่มากเลยนะครับ ส่วน ลูกไม้ สีชมพูกลีบ9ชั้น ที่ลุงยาทำหัวอยู่นะครับ อันนี้นะครับกลีบสีชมพู9ชั้นนะครับ ยังเก็บหัวไปชำไม่ได้นะครับ หัวยังโตไม่เต็มที่นะครับท่านผู้ชม นะครับ ส่วนอันนี้ลูกไม้ไส้เกสรแฟนซี <laughs> สภาพเหลือเท่านี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ปุ่มหัวยังไม่ขึ้นนะครับยังเป็นปุ่มอยู่นะครับ รอให้เขาสร้าง เนื้อเยื่อแถวนี้ก่อนนะครับ ส่วนต้นนี้ก็ เป็นลูกไม้อีกต้นหนึ่งที่ฟอร์มสวยมากลุงยาก็ทำหัวไว้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับท่านผู้ชม นะครับฟอร์มสวยมากครับต้นนี้ นะครับท่านผู้ชม ลูกไม้สีขาวเปลี่ยนชมพูลุงยาก็เริ่มทยอยมีนะครับก็ทักเข้ามานะครับที่ 0988495318 นะครับ ส่วนต้นนี้2-3 ต้นนี้ลุงยายังไม่ขายนะครับเดี๋ยว รอต้นนี้ผสมเกสรเขาแล้วก็จะ มีต้นอ่อนแยกอยู่ก็จะทำหัวต่อนะครับเพราะฟอร์มเขาสวยมากสีนี้ลุงยายังไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้ก็ขอบพระคุณที่รับชมนะครับท่านผู้ชม ไปแล้วนะครับ